ห้านะครับนายมาตราแก้วจินดาของเรานะครับ เนื่องด้วยเทศกาลประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเอาไว้ ที่ห้าและ ขนาดกลาง ที่ห้า และครอบครัว สากลพิภพ ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมทั้งเดชพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดบันดาลพระราชทาน พรให้นายพร้อม ครอบครัวประสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลนี้พวกกับผม ขอรับโอวาทและรับพรจากนายเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปครับ
ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีได้ได้มีโอกาสมาร่วมประเพณีสงกรานต์กับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงห้าแปด แปดปีแล้ว เว้นไปปีปีแล้วไม่ได้มาเหมาไม่ได้มา เรื่องออกนะเหลือเกจิอาจารย์ เข้มขังขึ้น เออเป็นคนเหมือนเกจิอาจารย์ที่อยู่มาหลายพรรษา นะครับ ก็ดีใจนะครับอีกครั้งหนึ่งบอกพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่มาได้เจอพวกเราอีกทีได้มาร่วมประเพณีสงกรานต์กับเราอีกที เห็นมันไม่ดี มาถึงวันนี้เห็นพวกเราก็มีความสุขดี มาแรกๆก็ดูไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่
บ่อยากสาลีเลยนะ
ใช่ไหมหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใส ตอนนี้ แล้ววันนี้เห็นตัวสวยนะครับสวยน่ารักทุกคน มองไม่ออกเลยใคร ใครสาวใครแก่ดูไม่รู้กำไรหมด เป็นแผนเป็นแผนของบทเนาะ คือถ้ามันเป็นสีเนี่ยมันแยกมันจะดูรู้มองหน้าปั๊บรู้ใครเด็กใครแก่ นี่มองไปลายไม่หมด นี่ถ้าเห็นข้างหลังไม่รู้ว่านึกว่าลูกใครอยู่ข้างหลัง <laughs>
รายงานตัวสิริพงษ์
ได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ได้แต่สิ่งที่เป็นมงคล นะ มีโชคดีทุกคน นะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย นะครับ แล้วก็ ขอบารมีหลวงปู่ขาวนะครับ บารมีองค์พระ นเรศวรมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคน นะฮะที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานที่ห้า และก็ครอบครัว นะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา เจริญรุ่งเรืองมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับโชคดีทุกคนครับ อ่าแล้วคุยต่อต่อแล้วทีนี้ว่าไง
ยามเข้าเดือนยี่ แล้วน้องนี่พี่ไปนางดู เจ้าไม่มีแฟนใหม่ เราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษา วันที่เก้า